ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ
แม่เจ้าโอ้ย รถคันนี้มันน่ารักน่าซื้อจริงๆ อ้าว ใครกำลังมองหารถใช้ไว้ไปตลาด ไปสวน หรือไปขอแม่ยายแต่งงาน ลองดูคันนี้ก่อนครับ Mighty-X 4 ประตู ปี 97 เครื่อง 2L เกียร์ธรรมดาประหยัดแบบบ้านๆ พวงมาลัยพาวเวอร์ หมุนได้ด้วยนิ้วก้อย กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เปิดปิดได้หมด ยกเว้นบานใจแฟน ภาษีต่อถึงปี 68 ขับยาวยันเลือกตั้งรอบหน้า เอกสารครบ พร้อมโอน ไม่ต้องหนีตำรวจ รถอยู่แม่สอดตาก 87,000 บาท พร้อมส่งให้ถึงบ้าน โทรศัพท์เลย 0658524225 ก่อนผมเปลี่ยนใจขับเอง คันนี้ถ้าผมยังนั่งอยู่ในทำเนียบ ผมก็อยากได้ไว้ใช้สักคันนะครับ เอาไว้หนีรถติด <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ ไปซื้อของให้ภริยาก่อน